สวัสดีครับ ผมหนุ่มเสลภูมิ พบกันทางช่อง 101 อีสานบันเทิงทีวีครับ ก็เป็นช่องที่ ผู้ร่วมอุดมการณ์ ผู้มีแนวคิดเดียวกัน มารวมกันอยู่ตรงนี้นะครับ วันนี้ผมมาตอบ คอมเมนต์ ของ FC นะครับ ที่เลือกขึ้นมา เขาถามว่าเขาพูดอย่างนี้บอกว่า ให้ไปศึกษาข้อมูลสีกากีดีๆก่อน ค่อยมาพูด นะ คนบ้านเดียวกันเขาว่าอย่างนั้นนะครับ ไม่ใช่ว่าผมหยิบประเด็นแบบนี้ขึ้นมาแล้วผมจะต้องว่าเป็นศัตรูกันนะ คือผมชี้แจงก่อนว่า เรื่องสีกากี ที่ผมพูดไปคลิปก่อน ที่ท่านคอมเมนต์มาเนี่ย คือประเด็นนี้ครับประเด็นที่บอกว่าการที่มีคดี ไม่ว่าจะฝ่ายไหนก็แล้วแต่ครับนะ ที่มันโด่งดังอยู่ตอนนี้ครับ และล่าสุดนายกรัฐมนตรีเซ็นคำสั่งย้ายเข้าไปทำเนียบรัฐบาล เรียบร้อยทั้งสองคน ผมอาจจะไม่รู้มากแล้วครับแต่ผมก็พอรู้ ผมก็มีพรรคพวก ในสำนักงานตำรวจเหมือนกัน นะ ที่ พูดคุยกัน เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นกับ หลายคน ถามมาบอกว่า และก็พูดออกสื่อบอกว่าทำไมนายกรัฐมนตรีซึ่งควบคุมกรมตำรวจเอง ทำไมไม่ทำอะไร ผลสุดท้ายนายกรัฐมนตรีมีคำสั่งครับย้ายทั้งสองท่าน เข้าไปทำเนียบรัฐบาล ทำไหมล่ะครับ คือการทำอะไรเนี่ยมันต้อง จังหวะเวลา และตรวจสอบก่อนครับ เพราะการย้ายข้าราชการทุกวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ พวกคุณรู้ไหมล่ะ ว่าการย้ายราชการเนี่ยนะ บางทีนะครับถึงกับร่วงเก้าอี้ก็มีครับ ว่าเข้าไปก้าวก่ายข้าราชการการเมืองไปก้าวก่ายข้าราชการประจำเนี่ยครับ ด้วยเหตุด้วยผลไม่สมควรนะ โดนเหมือนกันนะฝ่ายการเมืองครับฉะนั้นแล้วครับนายกรัฐมนตรีเซ็นคำสั่งย้ายครับ ไหนๆมาแล้วผมก็วิพากษ์วิจารณ์ต่อว่าลองต่อเดือดร้อนไหม ท่านต่อศักดิ์สุวิมลน่ะเดือดร้อนไหมครับ ท่านต่อศักดิ์เนี่ยเหลือ อายุราชการไม่กี่เดือนครับ ก็จะเกษียณอายุแล้วไม่เดือดร้อนหรอกนะ ในการย้ายเข้าไป นะ ได้รับตำแหน่ง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสมใจ นะครับ คือ เป้าหมายทุกคนครับที่รับตำแหน่ง อยู่ในราชการ ก็อยากเป็นครับ ทุกคนอยากเป็นนะครับจะได้เป็นหรือเปล่าในอีกเรื่องหนึ่ง นะครับนี่คือเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ของชีวิตข้าราชการครับ แต่ส่วนบิ๊กโจ๊กเอง นะครับ มีการพูดคุยกันจะทำยังไงครับหาทางออกให้กรมตำรวจครับ ผมอาจจะรู้น้อยนะ แต่ผมก็มีพรรคพวก อธิบายก่อนครับมีพรรคพวก เล่าให้ฟัง ว่าอะไรมันเกิดขึ้น เห็นไหม ผมบอกว่าการที่เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินี่ครับ ต้องวาสนาดวงวาสนา นะครับไม่ใช่ฮอตอย่างเดียวได้เป็นนะไม่ใช่ครับ เห็นไหม นักกฎหมายต่างๆก็แฉกันก็ตั้งโต๊ะแฉกันอยู่ตอนนี้ จากการที่สนับสนุน ทางบิ๊กโจ๊กตอนนี้ มันกลับตาลปัตรเยอะ พี่น้องดูสิ หน้ายอด YouTube ต่างๆครับ ผู้ที่วิพากษ์วิจารณ์แต่ก่อนนี้ครับ ตัดประเด็นไปครับ นายกเศรษฐานี่ครับ ต้องถือว่าเฉียบขาดมาก แต่มันก็มีคนกระแนะกระแหนอีกแหละ นะครับว่าคำสั่งนี้ไม่ใช่คำสั่งของนายกรัฐมนตรีไปโน่นอีกครับ <laughs> อาจจะมีผู้อยู่เบื้องหลัง บัญชาการเรื่องนี้ครับโน่น ไปโน่นครับ ตอนนี้ หยิบประเด็นต่างๆออกมา หลายแง่มุมครับหลายช่องทางในการย้ายทั้งสองท่านเข้าไปในทำเนียบรัฐบาล มันก็ได้เห็นแล้วครับว่า เหลี่ยมของพรรคเพื่อไทยเองหรือผู้บริหารตอนนี้ครับทางการเมืองเองไม่ใช่ธรรมดา ไม่ใช่ธรรมดาครับ ไม่ผีผาม ไม่ทำอะไรมากง่าย เพราะว่าเขาโดนมาหมดแล้วครับไม่ว่าจะเป็นย้ายข้าราชการแต่ก่อนนี้ใครอะถวิลเปลี่ยนศรีใช่ไหมนายกยิ่งลักษณ์โดน ตัวอย่างมีครับ อย่าเอาแต่ใจตัวเองอย่าเอาแต่ความคิดตัวเองมาเป็นใหญ่ครับ คนจ้องมันก็มีครับคนที่จะหักล้างมันก็มีคนที่จะฟ้องคนที่จะร้องมันก็มี นะฮะ เห็นไหมครับ นี่คือเรื่องจริงในสังคมบ้านเราในการเมืองบ้านเราครับต้องระวังครับ การที่จะทำอะไรแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็นปปช.ไม่ว่าจะเป็นกกต.ครับ เงื้อดาบกันทั้งนั้นครับ และจะทำอะไรผีผามทำอะไรซุ่มซ่ามไม่ได้เลยครับ ผมพอรู้ครับ การย้ายครั้งนี้ผมก็รู้ แต่บางอย่างเนี่ยรู้แล้ว มันไม่สามารถพูดออกสื่อได้ครับ อันตรายครับ หลายคนโดนฟ้องหลายคนโดน คดีมาแล้วครับ แต่ท่านบอกว่าให้ไปศึกษาดีๆซะก่อนเอาข้อมูลมาดีๆซะก่อนครับ บางอย่างเรารู้ครับรู้ลึกด้วย ผมอยู่กับวงการนี้มาพอสมควรครับ ผมก็มีประสบการณ์ผมก็มีพรรคมีพวกครับ มีคนโทรมาเล่าให้ฟังมีคน และผมก็ไม่ค่อยวิพากษ์วิจารณ์สุ่มสี่สุ่มห้าด้วย ไม่ใช่ว่าเอาแนวความคิดตัวเองมาวิพากษ์วิจารณ์ด้วยครับหนึ่งต้องอิงด้วยหลักฐาน สอง คำบอกเล่าคนที่เชื่อถือได้ครับ นี่คือเกณฑ์การทำงานของผมครับและทีมงาน หลายคนเข้ามาบอกว่าเอ๊ะพวกนี้อยู่ที่ไหนทำไมช่องใหญ่ไม่เอาไปลง ทำไมช่องใหญ่ไม่เอาไปเป็นพิธีกร ดำเนินรายการช่องใหญ่ครับ เพราะว่าถ้าช่องใหญ่มาเขาก็จะมาฟิกคำพูดเรา อันนี้พูดได้อันนี้พูดไม่ได้ครับ มันเป็นอย่างนั้นครับ เราอยู่อย่างนี้ครับอิสระเสรี พี่น้อง FC ให้การสนับสนุน พี่น้องที่มีอุดมการณ์เดียวกันครับมาพูดมาคุยกัน ตรงนี้ครับ เราไม่ได้จงเกลียดจงชังใครครับ ไม่มีอะไรที่ไม่เข้าใจมีอะไรที่ไม่เข้าใจถามมานะครับเราก็จะตอบแบบนี้ครับ นะ อย่าลืมว่าบิ๊กโจ๊กเองครับ ตอนนี้ ทนายเฉือนทนายออกมาบอกว่าโอ้คนนั้นก็ผิดคนนี้ก็ โดนมาแล้วครับผมถามเนี่ยถ้ารู้อย่างนี้ทนายซึ่งเป็นที่ปรึกษาที่เป็นทนายบิ๊กโจ๊กที่เนี่ยทำไมคุณไม่เอาเอกสารคุณไม่เอาอะไรไปให้บิ๊กโจ๊กอ่ะ บิ๊กโจ๊กเป็นตำรวจนะครับ บิ๊กโจ๊กเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ ถ้าบอกว่ามันมีอย่างนี้หน่วยงานสตช.มันมีอย่างนี้ครับ แล้วบิ๊กโจ๊กหลีกเลี่ยงได้ไหมล่ะ มีหลักฐานมีอะไรนะครับดำเนินการสิครับ ตั้งกรรมการสอบสิครับเสนอเข้าไปที่กรรมการกตล.สิครับ ว่าเรื่องมันเป็นอย่างนี้มีหลักฐานอย่างนี้โยงไปถึงใครคนนั้นคนนี้ครับ ท่านยังอยู่ในตำแหน่งนะ ก่อนที่ผมปล่อยคลิปนี้ไปครับ นะฮะ อย่าคิดครับ ว่าสิ่งพวกนี้ เขาจะตามไม่ทันครับเขาจะสวนคุณไม่ทัน นี่นะประเด็นอย่างนี้แหละครับ เหมือนออกมายอมรับครับแต่ก่อนเห็น พี่เก๋งออก มาแถลงข่าวถือพานพุ่ม ถือพานดอกไม้มาสาบานครับ มาเจออีกแล้วครับ บางอย่างนี้สื่อนี่มันก็อันตรายเหมือนกันนะครับแทนที่จะเป็นประโยชน์ต่อตัวเองครับ กลับเป็นโทษต่อตัวเองครับเหมือนขายหน้าสังคมเหมือนกันนะ เหมือนยอมรับไกลๆเหมือนกันนะ ว่า เอ้ย เหมือนว่ากูก็รับพวกมึงก็รับเหมือนกันไม่ใช่กูคนเดียวครับตายหมู่ไหมล่ะ ตายหมู่ไหมล่ะครับ ถึงบอกว่าเราฟังได้ครับ เราดูได้ครับ แต่เราต้องพิจารณาด้วยว่าสิ่งที่มันอยู่หน้าสื่อนั้นอะไรมันเกิดขึ้น ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ